สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ทุกท่านเลยจ้ะ เอาย่างโชว์มั่ง ย่างโชว์มั่ง ดีขึ้นยัง ดีขึ้นยังครับ ย่างโชว์ให้เบิ่งแหน่ เอาย่าง ย่าง ย่าง ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ วันนี้ อาการขาก็ดูไม่บวมเหมือนเมื่อวานนะคะนี่ ลดบวมเล็กน้อยนะคะนี่ ผู้ขี้ดื้อก็ดื้อคือเก่าแหละ <laughs> แม่นบ่ อะ โชว์เบิ่ง โชว์เบิ่ง นั่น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  มื้อวานก็เสกทรายแม่อาบน้ำมาเด้
เจ้าเสกน้ำ
มื้อวานเป่า มื้อเช้าเป่าน้ำมนต์ให้แม่เขียวแต่เช้าเลย แต่ตี 5 เปียกเต็มหมด แม่เขียวว่าล้างหน้านะโมล้างให้เลย ชิมเบิ่ง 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 อ้าว ปุ่น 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 อารมณ์ก็ยังดีอยู่นะคะนี่ หิวหยัง หิวหยัง นี่ เอาย่างเบิ่ง ย่างโชว์เบิ่ง
ย่างเบิ่ง ย่างเบิ่ง
ย่างโชว์เบิ่ง เอาย่างโชว์เบิ่ง ยกขางองอมึง บ่ได้ยกงอขาให้ ลากขาเล็กน้อยนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวาน แต่ว่าระบบปล่อยลมก็คือเก่าค่ะ
รถไม่มี
แซ่บบ่
เอาเจ้าเมโม่กัน
เมโม่มาให้หลาน กำลังใจหลานอีกนี่ ขอบคุณต้องมัดสั้นๆ ค่ะ ขี้ดื้อหลาย <coughs> อิหยัง โอ้ แม่กาบอกว่า นะโมเซาละติ ว่าซั่น ดีขึ้นหลายเลยครับ ว่าซั่น ไหน ไหน มึง เออ มึง มึง เออ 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 มึง มึง นวดให้ นวดให้ เออ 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 กินได้เหมือนเดิม อารมณ์ก็ดีเหมือนเดิมนะคะ ท่านได้กินวิตามินซีเลย เดินโชว์ให้แม่ๆดูหน่อย เดี๋ยวแม่โม่ก็มา งาก็เริ่มออกยาวมาเรื่อยๆนะคะนี่ พ่อไปเอาแม่ผมอยู่ ผมได้กำลังใจจากแม่โมแล้วก็แม่แม่ FC ทุกๆท่านเลยนะโมว่า กำลังใจที่ดีที่สุด อุ้ย เอาแต่ขี้ดินมาใส่ก้นเนาะ หักปัว ดูตัวก็สูงขึ้นนะคะนี่ เดี๋ยวก็ลอดท้องได้แล้วค่ะ ขาก็เริ่มยาว กินได้ทั้งวัน รดน้ำอุ่นๆให้เล็กน้อยแล้วนะคะ อย่าเหยียบปุ๋ย เดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว เดี๋ยวแม่ก็มาแล้ว นะโม กวนอีหลี กวนจริงๆเลย มาไปฟังพี่ มาพี่ ต้องให้มากินฟังนี่ บ่มักอีก เดี๋ยวหดทั้งตูดอีกก่อน ใช้น้ำอุ่นๆนะคะนี่ เป็นสมุนไพร แช่น้ำอุ่นแล้วก็จะอาบให้จริงๆจังๆเลยทีนี้ เฮ้ย คนสิเป็นบ่าว เอาจนแม่เขียวตกใจหมดเลย ไอ้อ้วนเอ้ย ไอ้อ้วนเอ้ย เป็นระบบเปลี่ยนฤดูแล้วก็ยืดตัวนะคะนี่ แต่ละเชือกนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ บางเชือกก็เป็นทั้งสี่ขา บางเชือกก็เป็นแบบดีนะคะ นะโมเป็นข้างเดียว เจ็บบ่ เจ็บบ่ครับ นี่ สิเสกไส้ดิ สิเสกไส้แม่เขียวเด้อ บ่เอาเด้อ อุ้ย อุ้ย อารมณ์ยังดี ตาก็ยังแป๋วๆอยู่เหมือนเดิมนะคะนี่ อ่ะ นั่งลง นั่งลงมึง <laughs> นั่งลง ปุ่น ปุ่น มึง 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 ขาขนาดเลยบ่ขยับ ดู ดู ทำไป เล่น อุ้ย อุ้ย เล่นไปทั่วอีหลีค่ะนี่ เมืองนี่ค่ะนี่ แม่อาบน้ำมาเด้ โอ้ย อาบให้เร็วบ่เร็วค่ะนี่ ต้องอาบให้ใหม่ งงง อีอมดินไว้อีก ขนาดขาข้างหลังเจ็บยังเล่นได้นะคะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย มีเสียงไหม เสียงก่อน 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 มีเสียงบ่ เสียง เสียง เสียงก่อน โอ้ งอนงอนกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ